ก็สิมาเฮ็ดมาสร้างปูนี่ครับ แต่ว่าเราบ่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มาฟังกระจำเนาะค่ะ
ก็ให้ให้แลกเปลี่ยน
ว่ามื้อนี้กระจำเพิ่นจะให้
ครับ
ให้คนว่าเฮ็ดมาสร้างนี่ก่อน
แนวทางมาเป็นแบบใดเนาะค่ะ
ให้คนบูชาไป
ค่ะมาฟัง
นั่นล่ะ ล่ะก็เลยอยากเอา
ว่ากระจำเพิ่นจะ
เฮ็ดทีมเฮ็ดที่เอามาถ่ายทอดถ่ายทำนี่ล่ะผู้ใดต้องการก็ใ
บอกเฮาแบบใดเนาะค่ะ
ครับ
ห้เขาเจ้าเข้ามาบูชาเอาซะ
ติดต่อมาที่พ่อเนาะ
ครับติดต่อมาแล้วก็แต่แต่ว่ากันหมายเลขทั่วก็หัวหน้าเราก็ว่าสิลงให้อยู่ดอกว่าซั่นก็สิสร้างพญานาคก็สิเทเพื่อน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สิจกเป็นทางลงไปคือจังปูว่าล่ะคันรับสิเงินทองมาหลายเด้เนี่ย
ครับ
คันเฮาขายนี่ได้เนี่ยเฒ่าแก่ใหญ่ๆลำๆรวยๆคันมีก็คืออยากได้ไปบูชงบูชาก็มาเอา
ครับ ครับ
ทำผมเพราะว่าผมก็ได้มาผมก็เบิ่งน้ำเส้นพระเส้นหลายล่ะเพิ่นก็ว่าเหล็กไหลสั้นย่ออะไรเพราะว่ามันเป็นพญานาคเห็นนะท่านเห็นน้ำโมแล้วบ่มื้อ
อืม ยังครับ
มึงเห็นแต่ในรูปซื่อๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งก็ได้พ่อ
บ่
เอาเบิ่งตอนท้าย
เพิ่นก็เบิ่ง
ครับเดี๋ยวเบิ่งตอนท้ายเนาะให้เราเว้ากัน
บ่แม่นว่าเฮาสิมาทำท่าบ่ทำท่าว่าดิเพิ่นบอกเขาเบิดมานี่บักลาเอ้ยว่าซั่นบักลาเรียนฤาษีก็ต้องไปเอาค่าฤาษีแต่ค่าฤาษีเพิ่นเอามาดินี่
ครับ ครับ
ค่าอันนี้ค่าพรรษาอะไรพันไปเอาค่าฤาษี
ครับ
เราบอกไปบวชอันบ้านดงไปวันพุ่นน่ะไปบวชปู่ฤาษีน่ะพ่อไปบอกไปบวชเด้อกับเอื้อยกับยายนั่นน่ะไป
อืม ครับ
ไปหาบ้านดงไปวันบ้านดงไปวันก็มีปู่ฤาษีอีหลีแล้วเราบ้านดงบ้านทงบ้านไส้พุ่นน่ะ
ครับ
เราวันเขาส่งดอกมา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 สายเดียวกันตัวนี้นั่นปู่ฤาษีอยู่พุ่นก็ได้ดูผีบอกอยู่พี่กับคนบอกอยู่พุ่นเห็นกันดิมันผมก็ยังเงือดอยู่โอ้ยว่าซั่น ผมก็ยังเงือดอยู่ว่าเอาไปยังก็เปลี่ยนกันยายเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนกันปู่บอกอยู่พี่ ที่แรกมันเปลี่ยนที่ตัวเนาะบอกคนบอกเคยแบบกัน เพิ่นมาเขาผีเขาเจ้าศูนย์เรียกตัวเขาเรียกเขาเรียกได้เนี่ยผมกินเหล้านี่แม่นี่ตะกี้ผมกินเหล้าเมายาเด้เพิ่นสิมาส่งมานั่นรวดบาดนี้เลยพระส่วนเมียส่วนใหญ่พระพระข่อยไปอัดหัวอัดห้อยเนี่ยปู่คือเขามาส่งข่อยแท้ว่าซั่น
ครับ
พอดีไปแล้วปู่ฤาษีเราไปเขาส่งเราไปมาล่ะแล้วก็หัวขนหัวยังยังแล้วก็เขาโอ้ปิดรู้ไม่ได้นะ ท่านรักเป็นลูกท่านมาก่อนแล้วว่าน่ะ
ครับ
กลับไปต้องไปจุดธูปสิบหกดอกต้องดูแลรักษาท่าน
อื
เมื่อดูแลรักษาท่านแล้ว
ม
อยากได้อะไรขอจากท่านท่านให้ทุกอย่าง
ครับ
นี่เลขก็ว่าขอเลขก็มา
เพิ่นบ่ให้ปิด
ก็มาขออันนี้เพิ่นไม่ปีนหูปีนห้อยดิเป็นลูกท่านมาก่อน
ครับ อันนี้ FC อาจจะฟังบ่เข้าใจเนาะครับ
เนี่ย
อ่า ปิดหูปิดห้อย อย่างเช่นว่า กรณีว่ามีคนไปรับขันเป็นการเปิดทวาร เขาเรียกว่าเปิดทวารเนาะแม่ครูเนาะ
ตะวันทั้งเก้า
เปิดทวารทั้งเก้าแล้วก็เฮาสิสามารถส่งหรือว่าสื่อให้เพิ่นมาเข้าเฮาได้มามาสื่อสารกับเฮาได้
อืม
ครับ นี่คือว่าถ้าเฮาไปปิดหูปิดห้อย ปิดทวารก็คือสิบ่สามารถสิมาเข้ามาสื่อสารกับเฮาได้
อืม
นะครับ นี่คือที่อ่าพ่อจำเพิ่นอธิบายเนาะ
นั่นแหละมันนั่นนั่นที่เป็นไทยทั้งสั้นเขาก็ว่าไปตามปูปูปูบอกนี่แหละ
ครับ ครับ
แซ่ผีบอกเนาะผีบอกไปยังไงก็ไป
ครับ
มานี่วันที่สิบสี่มาเด้อไอ้หนูนะ เพิ่นเฮ็ด14ค่ายใหญ่เพิ่นมาดิ
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาเป็น20 30คน
ครับ
ไปกันแล้วไปกันข่อยบ่เคยเห็นที่พาข่อยไปแน่นั่นก็ปุ้ยเราบอกไปน่ะ
อืม
ไปแม่บางลาว่าไป ไปแล้วเขาเจ้าลุยฟืนลุยไฟกันไปแล้วโอ้ยก็บ่ไกลน้องเขาเจ้าเนาะกับพันสาววันหนึงแต่ได้
อืม
จักพูดจักศีลบ่ล่ะบ่ได้หลายดิ
ครับ
โอ้ยผมบ่กล้าเด้อคุณแม่ไอ้ดอกแม่นกูฤาษี
ครับ
คือบ่มาลุยไฟแล้วโอ้ยผมบ่กล้าดอกคุณแม่เลยฉันดอกผมก็ว่าตั้งแต่เปลี่ยนฤาษีนึงฉันดอกวิชาความก็มันเก่งวิชาความเพิ่นก็บอกเขาสวดเขาทองเขาหยังที่เขาสวดเขาหยังนี่
ครับ
ยังว่าอั่นสูตรทองก็มีตั้งแต่ไรคอไรทุกข์ไรโศกไรโรคอะไรนั่นนี่แหละพวกก็ตัวแขนนี่แหละจังว่าได้สู้คำสู้ขวัญสู้หยังก็ได้มาสู้ขวัญให้
ค่ะ
ครับ
ปูนี่เด้
ค่ะ
แต่ว่าขันนี่คือยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้รับแม่นบ่ครับ
อันคันฤาษีอยู่จังพุ่นบ่
บ่ทันได้ ปกติบ่ทันได้ไปเรียนขันแม่นบ่ครับ
เรียนบ่บ่บ่เรียนเราสิเรียนอยู่นั่นนั่นในนี่เลยเรียนแล้วเราก็สิเฮาอยู่นั่งสมาธิอยู่อั่นเถียงนา
บ่ อ๋อ
นั่งสมาธิเราก็สิเข้ามาเอาเวลาสวดไปเรื่อยสวดน้ำไปสวดน้ำไป
ครับครับ ครับ นี่ก็คือพ่อจ้ำเพิ่นก็เลยสิสื่อได้อยู่ตลอด
ก็ทำได้
มีหยังปู่เพิ่นก็สิมาบอก
คือได้คุยกันได้ตัวแต่ว่าพูดอาจจะเป็นคือผมดอก
ครับ ครับ
มือหนึ่งนอนอยู่เถียงนานี่เสียบลงลุกลุกลุกขึ้นเฮียพาไปเที่ยววันนี้พาผมไปเที่ยววันนี้
อืม
อืมจึงว่าเพิ่นทอเฮียขี่จังซี่แหละแล้วมาตีใส่เลขนั่นละ
ค่ะ
นั่นละ
เอ้าพ่อ
ว่าถ้าฝันเพิ่นมันเป็น
เป็นโลดบ่
เป็นบ่ดีเพิ่นว่าไปเที่ยวมามาลูกสวดแต่เกินนี่ดอกเฮียเห็นลูกปลาดูแล้วมันสิบ่ยากต้องลูกปลาดูอยู่ได้ยังไงผมเนี่ยผมมักว่านปลาดูแท้
ครับ ครับ
ค่ะ
ยามใดก็ยากต้องปลาดูไปแล้วว่าเนี่ยเอาไปยามกันแล้ว
เอาบัดนี้เว้าเอ่อไอ้เรื่องปัญหาของงวดนี้ดูพ่อ เอามันก็สิยาวไปแล้วมัน
ปัญหาของงวดนี้
16 นาทีแล้วตอนนี้
เอามันตัวเสียงสิอันนี้อันนี้มาแล้วตัวด้วย
เออ ถ้าว่าทางมีหลายเส้นทางนี่เป็นจั่งใด
เอา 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 เอาสมุดให้คุณพ่อเขียนใหญ่ๆ
ทางสิมากที่มากที่มากที่เราบอกให้เอา
มันบ่เห็น
เราบอกให้เรียกเอาเสียนใดเสียนหนึ่งเสียนนั่นนี่มันสิพาเอาไปรับเอาโชคเอาลาภได้บักหลาเลยว่าซั่นเสียนใดเสียนหนึ่งนี่เรียกเอาบักหลาเรียกเอานี่งวดนี้ขีดใส่ดินนี่เรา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 ขีดใส่ดินเนี่ย
อ๋อ ครับครับครับโอ้เอาพ่อถือไว้
ขีดขีดใส่ดินเนี่ย
พ่อพ่อถือนิ่งๆค่ะ
นิ่งๆเด้อ ถือนิ่งๆเด้อคือเป็นขีดคล้ายๆกับเป็นดอกจันจังซี่แม่นบ่ครับ ขีดขีดทับไปทับมาทับมาทับไป
นั่นแหละ นี่ก็เส้นทางแล้วบ้านน่ะ
แล้วว่านี่คือเส้นทาง ทางสิพาไปเอาโชคเอาชัย
ให้เรียกว่าเส้นหนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวสักหนึ่ง
แล้วเอาเส้นหนึ่ง
อืมเรียกว่าเส้นหนึ่ง
อืมแล้วคุณพ่อตีจั่งใดบัดนี้
ห่วยพระพี่พระน้องตีใส่แปดหนึ่งแล้วเรียกหนึ่งใส่ลาย
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง
มันจะเรียกหนึ่งเนาะ
อ๋อ มันมีแปดทางบ่
แล้วก็มีแปดเส้นเนี่ยแปดทางเนี่ย
โอ
ทั้งใดก็แปดทางคือเก่านั่น้น่ะ
มันมีแปดทางอีหลีอะ
หันมาทางนี้นะแม่
อืมอืมอืม
เอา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 
คุณคุณพ่อที
สรุปแล้วว่าแปดหนึ่ง
อืมแล้วว่าแปดหนึ่ง
ครับนี่คือที่มาของแปดหนึ่งเด้อ
แปดหนึ่งติพ่อ
อืม
ครับพ่อพี่น้องครับ
เอาคุณพ่อหันมาทางนี้ค่ะ
ที่มาของแปดหนึ่ง
ครับคลิปแรกนี่
คุณพ่อเขียน เอาอยู่ตรงๆค่ะ
อ่า นี่เส้นทางนี่ครับขีดไปขีดมานี่แปดเส้นทาง
นี่แหละค่ะเส้นทางคุณพ่อตี
บาทนี้คือเรามาซ้ำบาทนี้
เออ
ครับ
มาซ้ำความนี้
ตีเป็นแปดหนึ่งเนาะค่ะ
เพิ่นมาซ้ำแล้ว
เพิ่นมาซ้ำนี่ตัวนี้ไง
อ่ะซูม
เพิ่นมาซ้ำนี่มานี่ฝันมาเราแบกลูกปืนใหญ่มาให้
ครับ
ค่ะ
ลูกปืนมันก็น้ำปอคือเมียมันแล้วก็เป็นแปด
ครับ ครับ
ลูกมันก็เป็นหนึ่งกับแปดหนึ่งคือซ้ำมาเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ซ้ำคืองวดที่ถือมาแล้วเพิ่นเราจะมาซ้ำแบบนี้เลยผมก็มันใจล้วนแล้ว
คือมาซ้ำปัญหาให้แล้ว
ซ้ำมันหายแล้ว
ซึ่งความหมายของปัญหาคือเลขตัวเดียวกัน
เรียกตัวเดียวกันแต่ว่า
เป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งคือกัน
นั่นละ
ก็เลยมั่นใจได้แล้ว
ก็เลยมันใจได้
ลูกปืน
ครับ
มันกลับหัวนี่ตัวเลข
อ่าบ่เป็นหยังอันนั้น
อันนี้ ปัญหาปัญหาก็สิไปเตียวส่วนสองสีบ่ได้ที่สุดดอกเป็นปิดไว้หน้านี่หมายถึง
อันนั้น ตัวนั้นบ่แม่นเด้ออันตัวเลขหันบ่แม่นเด้อครับ
แปดหนึ่งตัวเดียวเนาะแปดอ่าแปดหนึ่งตัวเดียว
อันนั้นเบอร์โทรเพิ่นเด้อหั่น
ตัวเราจับอยู่ที่ว่า
เอาเอาแต่เสเอาแต่เส้นแปดทิศเด้อค่ะเอ่อตัว
ครับ
นี่ล่ะอาจจะบ่เรื่อง
ตัวเลขไม่ใช่นะคะ
ครับ
จดใส่สมุดไว้ก็ได้
แล้วหกห้าเพิ่นมาซ้ำบ่พ่อ
ค่ะ เอาเอาแต่เอาแต่แปดทิศตัวนี้ค่ะ
มาซ้ำคือกัน
เอาบัดนี้ในเรื่องของอีกอันหนึงคือหกห้านี่เป็นจังไดมาจังได
เนี่ยค่ะ
อันตัวนี้กับตัวนี้ซ้ำมาเนาะแล้วแบบลูกปืนใหญ่มาให้
ครับอันนี้มาซ้ำแล้วครับ
บ้านนี้หัวมาแต่บ้านดุงพุ่นน่ะหัวมาเป็นซ้ำบางใหญ่พุ่นนี่หัวมาหัวมา
เหาะมา
ดี
ครับ
อืม
หัวมาแล้วก็มาลงอันนั้นตัว
อะ ลิ
จับกกย่างไงปึ๊บรถปั่นบางพุ่นเนี่ยนั่นมากูสิลงเอาของกูว่าบ่ลงดอกไว้มันเหลือ
แม่แม่ซุปนะ
ครับ
ของสั่งวางอยู่นะ
ครับ
กูสิหัวไปลงพุ่นมันหัวไปก็พอดีของเมีย
โอเค
ครับ
ของเมียก็แล้วแล้วเลยขึ้นนั่น
ค่ะ นี่นี่เนาะค่ะที่เอ่อ
มือรุ่นมาผีคนมาซ้ำนี่
ครับ
มือรุ่นมาผมมาซ้ำ
กระจำเพิ่
ซ้ำ
อืม
นได้
เพิ่นก็เอาแบกลูกเมียมาอีกคือเก่านั่นละ
สื่อออกมานะคะ
บ่
นั่นล่ะคือเพิ่นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ
อื
ค่ะ มันก็จะส้นอยู่ตัวหนึ่ง
ม
บาทนี่
เนาะค่ะ ที่แม่ครู่มองเห็นเนาะค่ะ
เคลื่อนสุดท้ายบาทเดียว
ที่แม่ครู่เห็นมันก็จะส้นกันอยู่ตัวหนึ่ง
เคลื่อนสุดท้ายเด้อ แต่ว่าผมก็ตีหอนี่มาผมก็ตีห้าตีหกแล้วผมก็ซื้อตัวนี้ล่ะ
ค่ะ ก็จังมาเมืองเนาะค่ะ
บัดเรามาซ้ำมาซ้ำมาซี่
ครับ
มาซ้ำมาอั่นบักน้องไส้บักตุยกับบักปุ้ยเอาไอ้ไปบุญให้เจ้าพ่วงมาลองไปปูเนี่ยว่าซั่นไอ้นี่ก็ได้พ่วงบักไงอันนี้ก็ได้พ่วงบักไงไอ้กับน้องกัน บักตุยนี่ผมก็เลยคิดว่าบักไอ้เป็นนี่เป็นหก
ก็จะมีแปดห้าเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแม่ครู่ก็
บักปุ้ยนี่เป็นห้า เขาว่าฝากไปปูเพื่อเลขสามตัวผม
เป็นแปดห้าเนาะปืน
ครับ
ก็เลยตีเอาแปด
อืม
เนี่ยหกห้าแปด
ค่ะ
ครับ
ตีเลขสามตัวน่ะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยตีไปจังที่ที่เลขปูน่ะเพราะเลข
ครับ
ค่ะ
ปัญหา
ครับ
อืม
เราบ่บอกนั่นดีเพราะว่ามันอันเราเป็นปูฤาษี
ครับ
ค่ะ
บ่บอกเป็นโตตรงๆสิบอกเป็นปัญหา
อืมนั่นละ
จ้ะ
มาครับ
อืม
เอาคุณพ่อโซ่นี่ดีกว่า
กล้วยคือกันเราเราเราจูงกล้วยมากคือกัน
พ่อบ่โซ่อันนั่นโซ่อันนี้เออ FC เพิ่นจะได้เห็น คุณพ่อโซ่ตรงๆเด้อค่ะ
เออเอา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 
นี่แหละครับ
เออ
แต่ว่าหาหนึ่งนี่เป็นมาจังไดเนาะหาหนึ่งนี่
คุณพ่อโซ่ตรงๆใส่อันนั้นเลยบ่
หา หาหนึ่งเนี่ย
คุณพ่อบ่เอียง
ที่แรกมัน ที่แรกมันก็เป็นนั่นตัว ผมมันเว่าไก่เรื่องนึงเนาะ
เออ
เป็นหลานกับยายขี่รถมาที่กับผู้แบกลูกปืนมาให้นั่นละ
ครับ
หลานผู้น้อยมาตาตามาห่วยหูมันหาหนึ่งก็พี่บ่ยายเบียนว่าซั่นนี่หยังบักหลาว่าซั่นหยังอีหลาว่าซั่นก็พอดีเขาก็จอดรถเปิดรถพอดีผู้โซเฟอร์ก็เปิดประตูแล้วก็แบกลูกปืนใหญ่มาให้รถเอานี่ว่าซั่น
FC เห็นไหมคะ
อืม
บ้านนี้แบกมาให้ก็ซี่ได้ดูกสวงมาพร้อมนี่
ครับ
ค่ะ
ห่วย มันสิบ่หาหนึ่งบ่ยายแบกไปลูกปืน
เออ
อ
หนึ่งก็ตีมาใส่ข่อยข่อยก็น้ำหาที่ซั่นดอก
ืม ครับ
ก็เลยตีมาอย่างนี้ก็ทั้งหลานเกินไทเนี่ย
ครับ
เลยตีที่หาหนึ่งน้ำ
ครับ
ลงล่างลงมาไม่ไปยังเฮาหันพากมาหนีว่าซั่น
ครับ
นี่ล่ะ
ตัวที่ว่ามั่นใจที่สุดนี่คือตัวใดครับ
ตัวมันใจนี่กับตัวพี่แล้วเอาตัวพี่แล้ว
แปดหนึ่งเนาะครับเนาะ แปดหนึ่งกับห้าหกมันบ่ครับ
แต่ว่าแต่ว่าไปซื้อเมื่อวานนี่ตัวนี้ซื้อแตะบนอย่างเดียวเลยแต่ว่าตัวนี้ซื้อแตะล่าง
ครับ มันใจแปดหนึ่ง
เจ้านั่นแต่ว่าเจ้านี้มันเลยก็เลยมาบ่นบอกล่างไว้เบิดนั่นแหละนี่ก็มีซ้ำนี่แหละมีก็มีเลขสี่ตัว
กับห้าหก ครับ
มีหกมีห้ามีแปดมี
ครับ
แล้วมีหนึ่งทำนั่นแหละ
อ๋อครับผม
เลขสี่ตัว
ค่ะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ล่ะ
เอาขอสรุปตัวที่คุณพ่อมันมั่นใจก็คือแปดหนึ่งกับห้าหกครับผม
แต่ว่า ที่ให้ไปเมื่อนั่นก็สามขึ้นแล้วว่าได้ฝันอย่างนี้
ครับ
มิตรีอยู่
อืม
คือเก่า
ครับ
ชุดไห้ต้องวดก็คือเก่า
ข่อยซูมแล้วพอแล้ว
อืมบ่บ่เปลี่ยนแปลงหยัง
ครับ
ค่ะ
ที่ว่าบ่ฝันเนี่ยที่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมคิดว่าสิสิเข้าแล้วล่ะ
ถือว่านิ่งถือว่าอยู่
สิเอาบ่ให้มัน
อยู่แล้ว
ครับ
เอาให้โชคดี ทุกคนไอพี่น้องเขาก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าพี่เจารณาในสิ่งที่เห็นผมต้องการที่ผู้ต้องการนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้ก็คือเอ่อเป็นแนวทางจากพ่อกระจำเนาะค่ะ
ได้
อยู่ที่ดอนปู่ตาเนาะค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นศาลปู่เนาะค่ะ นี่คือเป็นศาลปู่เนาะค่ะ ปูผ้าขาวเนาะค่ะ เทียมค่ะ ปูผ้าขาวเนาะค่ะ ปูผ้าขาววันเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้คือซื้อของเพิ่นเนาะค่ะ
มันต้องหูแปลว
นี่ค่ะ
ต่างบ่
ค่ะ ค่ะผู้ใดมักคลิปนี้เนาะค่ะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะคะ ค่ะผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆรวยๆเด้อค่ะ ถูกเลขถูกเบอร์ไปนำกันเนาะค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพิ่นว่าเงี้ยเพิ่นอยู่กินพ่น.